มาเลยสวยมาก <laughs> เออเบตันเต้นเดี๋ยวนั่นเลยออกจะจะไปหาพี่ไอหลายครั้งแล้วย่าจับไว้เขาจะออกไปหา สวยมาก สวยสวย สวยมากเลย วันนี้ไปทัศนศึกษาที่ไหน
ไปที่สกลนคร
โอ้สกลนครสนุกไหม
ไม่
<laughs> ตกตกลงจะสนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุก
พี่ไอวินรถ
โอ้ย <laughs> ยายเวียนรถ ชุดนี้สวยนะชุดเป็นผ้า
ผ้าลายคามแม่
ผ้าลายคำเนาะสวย
คามสกลนคร
สวยมากนะ อายใส่แบบนี้ก็สวย สวยไปคนละอย่างเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันถ่าย เอ็ม วี นี่สวยกว่านี้
เออนั่นแหละสวย
อ่า ถ้าใครถ้าใครดูไลฟ์ศิลปินภูไทยชุดก็สวยแล้ววันถ่ายเอ็ม
อ่า
วี สวยกว่า
เป็นนางเอก เอ็ม วี
เออ เออคุณยายมาติดรางวัลหลังเวทีเลย หลังเวที เอามาถ่ายให้แม่เราหน่อย แม่แม่ เอฟ ซี มาหาน้องอายข้างหลังเวทีนะคะ สวย น้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ จะเล่นละครต่อนะคะพี่น้อง
เป็นเฮ็ดไหมสอนไหมสอนใหม่เขาแล้วลูก
มาเลยสวยมาก <laughs> เออเบตันเต้นเดี๋ยวนั่นเลยออกจะจะไปหาพี่ไอหลายครั้งแล้วย่าจับไว้เขาจะออกไปหา สวยมาก สวยสวย สวยมากเลย วันนี้ไปทัศนศึกษาที่ไหน
ไปที่สกลนคร
โอ้สกลนครสนุกไหม
ไม่
<laughs> ตกตกลงจะสนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุก
พี่ไอวินรถ
โอ้ย <laughs> ยายเวียนรถ ชุดนี้สวยนะชุดเป็นผ้า
ผ้าลายคามแม่
ผ้าลายคำเนาะสวย
คามสกลนคร
สวยมากนะ อายใส่แบบนี้ก็สวย สวยไปคนละอย่างเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันถ่าย เอ็ม วี นี่สวยกว่านี้
เออนั่นแหละสวย
อ่า ถ้าใครถ้าใครดูไลฟ์ศิลปิน ผู้ไทยชุดว่าสวยแล้ววันไหน
อ่า
ยังไม่รู้ว่าพี่ได้เป็นนางเอก
คือสวยกว่า
เอ็ม วี
เออ
ใช่ค่ะ
เออคุณยายมาติดรางวัลหลังเวทีเลย หลังเวที เอามาถ่ายให้แม่หน่อย แม่แม่ เอฟ ซี มาหาน้องอายข้างหลังเวทีนะคะ สวย น้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ จะเล่นละครต่อนะคะพี่น้อง
ว่าเป็นเฮ็ดไหมสอนไหม สอนใหม่เขาเร็ว